น้ำอะไรที่ผมไม่อยากเจอ
น้ำเหลืองมั้ง
น้ำหน้าอย่างมึงอ่ะ
เอาเล่น
น้ำอะไรมีอารมณ์
น้ำเหล้า
น้ำแข็งนี่
น้ำแข็งได้ไง
มันไม่มีอารมณ์มันจะแข็งได้ไงล่ะ
เออ ไอ้เหี้ยนี่เล่นรู้มาก
ชอชิง
ชอชิงอะไรวะ
ตีดัง
ตีดัง
เอาเก่งเนี่ย
เอาไม้มา
เอาเอาก็เก่งแล้วไงอ่ะ
มันมาเล่นเป็นไหมเนี่ย
นอเนน
ไม่มอง
เดินย่อง
อืม
บอใบไม้
ครับถม
ตากลม
ไอ้บ้านี่ไปอ่านเล่มไหนมาเนี่ย
ออ่าง
เนียงนอง
ตาโต
แล้วหอระหูอะไรบ้า
ตาบอด นกเป็นอะไร
นกเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
นกเป็นผัวสินใจ
เออ
นกเป็นอะไร
ผัวสินใจ
เมียฉัตรชัย นกอะไรอยู่ข้างบนน่ะ
นกบิน
นกฉัตรชัย
ทำไม
ผู้ชายต้องอยู่ข้างบน
นกอะไรอยู่ข้างบน
นกฉัตรชัยไง
นกสินใจอ่ะ
โอ้มันเป็นสินใจได้ไงอ่ะ
วันนั้นฉัตรชัยมันเหนื่อยสินใจมันปิ้นขึ้น